นิตยสารมายา ชาแนลร่วมกับสถานีข่าวบันเทิงมายา ชาแนลจัดงานประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งปี มายามหาชน มายาอวอร์ดในวันที่ 21 เดือน 10 ปี 2021 ณ CDC Crystal Design Center รางวัลอันทรงเกียรติเพื่อคนบันเทิง ร่วมส่งผลโหวตมายามหาชน มายาอวอร์ดวิธีการร่วมโหวตช่องทางที่ 1 พิมพ์รหัสโหวตแล้วส่ง SMS มาที่เบอร์ 4555666 1 โหวต 1 คะแนน ครั้งละ 6 บาท 4555665 1 โหวต 5 คะแนน ครั้งละ 25 บาท ช่องทางที่ 2 ตัดคูปองนิตยสารมายา ชาแนล Big Vote 10 คะแนน และส่งมาที่กองบรรณาธิการมายา ชาแนลระยะเวลาโหวตตั้งแต่ 3 พฤษภาคม ถึง 10 ตุลาคม 2564 รหัส F รางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชน มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ F1 อามชุติมา โสดาภักดิ์ F2 เวียง นฤมล F3 กระแตอาสยาม F4 ลำไยไหทองคำ F5 ต่าย อรทัย F6 มีนตรา อินทิรา F7 เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น F8 เปา กิ่งกาญจน์ F9 เอิ้นขวัญ วรัญญา F10 ข้าวทิพย์ ธิดาดิน ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นิตยสารมายา ชาแนลทุกแผงหนังสือใน 7-Eleven สถานีโทรทัศน์ช่องมายา ชาแนล PSI 47 และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram YouTube มายา ชาแนล Twitter มายาออนไลน์ 2002